สถานีเผยแผ่ธรรมะ กองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบก ขอเสนอรายการ ร่มธรรม
ใต้ท้องฟ้านภากว้างทางชีวิต ถูกและผิดคิดให้ได้ไม่หมองเศร้า ทำเหตุดีมีผลให้ใจเราเบา ทำเหตุเขาเราต้องทุกข์มิสุขใจ สวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ กลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยในรายการร่มธรรม โดยอนุศาสนาจารย์กองทัพบก ซึ่งในวันนี้กระผมร้อยโททีชยุทธประดาษ ผู้ช่วยนายทหารศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่น กองพลทหารราบที่ 15 ขอน้อมนำข้อคิดคติธรรมของท่าน อาจารย์พันเอกปิ่นมุทุกัน อดีตอนุศาสนาจารย์กองทัพบก และอดีตอธิบดีกรมการศาสนา ในหัวข้อเรื่องวันดีคืนดี มาให้ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านได้นำไปคิดนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งท่านอาจารย์ปิ่นได้กล่าวไว้ว่า การที่คนเราทุกคนนั้น พลาดหวังในเรื่องของความรักแล้ว หันกลับมาทำความพินาศให้แก่ตัวเองบ้างให้แก่คนรอบข้างบ้าง เช่นทำร้ายตัวเองหรือตามไปทำร้ายคนที่เรารัก อย่างนี้เป็นต้น เป็นเหตุให้เกิดความสูญเสียทั้งแก่ตัวเราและแก่คนรอบข้างของเรานั้น ดังที่จะเห็นได้จาก ข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์และในโทรทัศน์ เป็นสิ่งที่ไม่ดี เรียกว่าเป็นการประท้วงรักหรือทวงรัก ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง วิธีที่ถูกต้องก็คือ เมื่อเราพลาดหวังในเรื่องของความรักแล้ว หันกลับมามองตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้น ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น อะไรที่เป็นข้อบกพร่องของตัวเองที่เป็นสิ่งที่คนรักหรือคู่รักไม่ชอบ เราก็ละเว้นไม่ปฏิบัติเสีย อย่างนี้ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นการประท้วงรักหรือทวงรักกลับคืนมา ซึ่งคนที่ยังหนุ่มสาว ที่อยู่ ในโลกปัจจุบันนี้ ย่อมจะมีทางเดินของชีวิตอยู่เพียงแค่สองทางเท่านั้น ก็คือทางโลกีกับทางโลกุตระ ทางโลกีท่านบอกว่าเป็นทางรอบโลกหรือวนเวียนอยู่แต่ในโลก เดินเท่าไรเท่าไรก็ไม่พ้นจากโลก เปรียบเสมือนกับคนที่ โดยสารรถเมล์สายรอบเมือง เมื่อนั่งไปทั้งกลางวันกลางคืนก็ยังคงวนเวียนอยู่แต่ในเมืองนั่นเอง ส่วนทาง โลกุตระ เป็นทางที่ออกไปพ้นโลก เปรียบเสมือนกับคนที่ เดินทาง สายถนนพหลโยธิน ขับรถ ตรงออกไปในถนนพหลโยธิน อย่างเดียวก็จะพ้นไปจากกรุงเทพมหานครเลยทีเดียว ในที่นี้ทางโลกุตระจะไม่ขอพูดถึง จะขอพูดถึงแต่ทางโลกีก่อน เพราะว่าเวลานี้เราทุกคนกำลังเดินอยู่บนทางสายโลกี ซึ่งจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องทางสายโลกีไว้บ้าง เราจะได้เดินถูกและเตรียมตัวถูก ซึ่งทางสายโลกีมีอยู่เพียงแค่3สายขนานกันไป ก็คือ 1 สายรัก 2 สายชัง 3 สายหลง และในขณะนี้เชื่อว่าทุกท่าน กำลังเดินอยู่บนทางสายใดสายหนึ่ง เช่นคนที่กำลังหมกมุ่น อยู่กับเรื่อง รักๆใคร่ๆเรียกว่ากำลังเดินอยู่บนทางสายรัก คนที่กำลังเครียดแค้นคิดอาฆาตพยาบาทคนอื่น เรียกว่ากำลังเดินอยู่บนทางสายชัง ส่วนคนที่กำลังติดพันมัวเมาอยู่กับอบายมุขเหล้ายาปลาปิ้ง การพนันขันต่อต่างๆ เรียกว่ากำลังเดินอยู่บนทางสายหลง ทางสายรักมีลักษณะเหมือนทางลื่นลม มีตมมีโคลนเฉอะแฉะ อาจจะมีหกล้มและอาจติดลมได้ ทางสายชังมีลักษณะเหมือนทางมีขวากหนาม คนที่เดินทางนี้ย่อมต้องถูกหนาม ข่วนตำชอกช้ำเป็นแผล ส่วนทางสายหลงมีลักษณะเหมือนทางมืดไม่มีแสงสว่าง คนที่กำลังเดินอยู่บนทางสายนี้ ก็เหมือนคนที่เดินอยู่ในความมืดมองไม่เห็นแสงสว่างนั่นเอง ท่านที่ยังจะต้องเดินอยู่บนทางสายโลกีนี้ไปอีกนาน ก็ควรจะท่องจำสูตร นี้ไว้ว่า รักลื่นชังช้ำหลงเหลว เหมือนคำกลอนที่อนุศาสนาจารย์ได้ยกมากล่าวไว้ณตอนต้นที่ว่า ใต้ท้องฟ้านภากว้างทางชีวิต ถูกและผิดคิดให้ได้ไม่มองเศร้า ทำเหตุดีมีผลให้ใจเราเบา ทำเหตุเขาเราต้องทุกข์มิสุขใจ สำหรับวันนี้รายการร่มธรรมก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ